ก็ให้พ่อพี่น้องของเฮาได้
สวัสดีครับบ่าวหมอลำทำซาวด์ channel ครับรายการหมอลำพาเลาะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง
ร่วมนะครับร่วม บริจาคร่วมทำบุญร่วมเป็น
รถเวทีของทีมงานตะวันมิวสิคครับ
ขีพยานนะครับ สักขีพยานในบุญในครั้งนี้นะครับ
นี่นะครับ
ครับหวังว่าพ่อพี่น้องของเฮาก็
รถเวที รถฮีโน่ครับรุ่นเก่าๆครับ
คงจะต้อนรับกันต่อเนื่องนะครับ
ดัดแปลงเป็นรถเวทีครับ
เหตุการณ์นะครับ
เป็นระบบพับเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นไฮดรอลิกครับ
จะเสามานี่นะครับก็เป็นพิธีทางศาสนาแล้วก็
เป็นระบบพับ
ให้พ่อภาพก็แล้วกันนะผู้เป็นที่ทำพิธีทาง
ด้านล่างก็สิเป็นหม่องไว้ power ครับ
ศาสนามาจบแล้วไปที่ ขั้นตอนต่อไปก็ทางเจ้านาคนะครับเจ้านาคเด้อ
หม่องไว้ power อยู่นี่ครับ เขาใส่ power
อีพออีนาคอีบ่าวสำราญก็ตั้งจิตตั้งใจมาเตรียมนะครับให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นได้เป็นสักขีพยานได้โกนผมให้นะครับ
ผสมผสานครับ <laughs> power ผสมผสาน ผสมผสานครับเชียงกงครับ
เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็
มีส่วนมากก็เป็นคาดีครับของ
ให้พ่อพี่น้องของเฮาร่วมเป็นสักขีพยานนำกันนะครับในกองบุญกองกุศล
สร้างยุนครับ เวทีหน้ากว้าง8เมตร
บวช
นะครับ2ชั้น
อุปสมบทนะครับ
2ชั้นครับ
ก็ขอให้
เบียดเขาใส่ข้างละ8 ไว้ครับ
พี่น้องของเฮานะครับ
กลางข้างละ4 8คูณ8ครับ16 คูณ16
กำหนดงานในการทำบุญนะครับหอปราสาทผึ้งนะครับ
ตัวเวทีก็ประมาณนี้ครับเวทีสูง
เพื่ออุทิศกุศล
1เมตรประมาณเมตร20
แต่ไปให้คุณแม่มุกนะครับอุดมคำ
เวทีสูงประมาณ1 เมตร20ครับ
แล้วก็คุณนั่ง แล้วก็นางสาวอรพันธ์
ตอนนี้ทีมงานกำลังสิ
อุดมคำนะครับ นี่ก็
ใส่ผ้า
พ่อพี่น้องของเฮาเป็นลูกหลานนะครับกับพวกที่รับรู้นะครับ
ม่านแล้วก็สิมุงนะครับ เล่นน้ำเว้นครับพี่น้องครับอยู่บ้านเมืองบัว
พร้อมด้วยอุปสมบทนำกันนะครับ
ตำบลเมืองบัวครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับมื้อนี้มาซอยงานอาจารย์ป้อมมือพิณครับ
สิบตำรวจ ตรีนะครับ อาถึงว่าเนาะสิบตำรวจตรีเสกสรรอุดมคำนะครับ
หลังจากที่ได้ร่วมงานกันมาหลายห้านพอสมควรนะครับมื้อนี้เพิ่นเลย
ตั้งกองกุศลนะครับ
ได้ทำบุญ
และกอง
นะครับ
อุปสมบท
ทำบุญอยู่เฮียนเพิ่นนั่นแหละนะครับเพิ่นเลยเอิ้นทีมงานมาซอยงานครับมื้อนี้ครับ
ที่บ้านเลขที่ 222นะครับ
อาจารย์ธงชัยดาวเหนือครับมื้อนี้ครับกับอาจารย์อวยพรพรหมทอง
ขออภัยนะครับบ้านเลขที่ 22นี่เรียกออกไปไม่เลย
พร้อมกับอาจารย์สังวานครับสำหรับ ดนตรี
22นะครับ
เป็นอิเล็กโทนครับมื้อนี้ครับเป็นอิเล็กโทน
แต่ก็ผู้ที่สองนะครับ ก็ปกติน่าจะเป็นผู้ที่หานะอยู่ในโซนนี้นะ
ดนตรีก็สิประมาณ 3 ชิ้นครับ
โอเคแทนนะครับเพราะว่ากันนะครับ
เวทีเอาลงเต็ม ถนนพอดีครับเป็นถนนคอนกรีต
ก็อยู่ตำบลเมืองบัวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮาเนี่ยนะครับตรงกับวันเสาร์นะครับวันที่ 20นะครับมีนาคมพ.ศ 2564นะครับ
เส้นนอกๆบ้านนะกว้างดีครับพี่น้องครับ เต็มพอดีครับชุด เวทีเครื่องเสียงมินิเฮาครับ ครับพี่ก็สิเป็นพี่น้องเพิ่นมาร่วมบุญนะครับบุญ
เพราะฉะนั้นนะครับ ในช่วงเวลา6
มื้อนี้นะครับ พระคุณเจ้าเทศน์แล้วประมาณช่วงบ่ายนะครับทีมงานก็สิได้ทำการแสดงนะครับ
ต้องขออภัยนะครับ ท่านเจ้าภาพนะครับ
อยู่ในช่วง
กับบ่เป็นหยังนะครับเพราะว่า
โรคระบาดโควิดด้วยครับพี่น้องครับงานมันเลื่อนมาจาก
งาน งวดแรกนะครับเป็นของผมเนี่ยเป็นวันที่ 23เอาบ่เป็นหยังนะครับกับเพิ่นแต่
เดือนมกราครับ เลื่อนมาเจ้าภาพเพิ่นว่า
มีความเหมาะสมในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับพ่อพี่น้องของเฮาสู่บริเวณงานก็แล้วกันนะครับ
แก้รายการนะพิมพ์ซอง แก้หลายเที่ยแล้ว นี่นะครับ
ให้พ่อพี่น้องของเฮาได้รับทราบนะครับเวลา
ตะวันมิวสิคครับ มีการมีงานเอิ้นใส่หาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ตี กองบุญกองกุศลนะ
087 ครับ 039 5955
เวลา 7 นาฬิกาถวาย
ทีมงานวิชิตซาวด์เก่าเฮาล่ะพี่น้องครับ ดำเนินรายการโดย
เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เวลา 9 นาฬิกา
บริหารงานโดย
ที่โปรผมนะครับ
หมอลำหนุ่มรูปหล่อครับ อำเภอนาดูนกับวิชิตเป้าแตก
นะครับ เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลนะครับ
ที่เฟซบุ๊กหมอลำวิชิตเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีการงานก็เอิ้นใส่นะครับ
ภัตตาหารเพลเสร็จแล้วก็คงที่
เป็น
เจริญพระพุทธมนต์ต่อ
มินิ นะครับ มินิครับ
ก็ขอให้พ่อพี่น้องเฮาได้รู้ตาม
ลำซิ่งวงละน้อยครับ
12 นาฬิกานะครับ พิธี
ลำกลอน ลำประยุกต์ ครับ ไปเบิดพี่น้องครับ
หนึ่งธรรมาสน์นะครับ ก็คงสิหนึ่งธรรมาสน์นะครับเนาะ
มันจะได้ดึงเอาอีกว่า
เข้าใจนะครับ ในการเหตุการณ์ เวลา 15 นาฬิกาก็นำนาคนะครับ นำนาคพิธีอุปสมบทแล้ว
มันต้องยกออกเด้ มันค่อยสิเกิ่ง เพราะว่ามัน
คงสิแห่นะครับเนาะ
มันนั่นเข้าจังซี่
แห่นาคนะครับ เวลากลางคืนก็มีมหรสพ
ดันเลย
ตลอดคืน
เอ้า ครับ พิธีกรมันคือว่ายามคืนเนาะ หมอลำว่ายามเว็นได้บัดนี้
ตอนนี้นะครับ
ยังบ่ได้ว่าเอา
วันที่ 21 วันอาทิตย์ยังบ่ทันถึงนะครับ มื้อนี้เอาแต่มื้อนี้ก่อนนะครับ ก็ขอให้พี่น้องของเฮา
มันก่อร่องเดียวกันบ่ได้ เพราะว่าถ้ามีมันต่ำกว่า ได้กินมาแล้วครับ
ให้เป็นเกียรติกับลูกกับหลานนะครับ
เอาไหม เอาไหม เอา เอาไหม เอาไหม
มีเวลานะครับ
เอานี่ไปขึ้นสูงๆ ขึ้นสูงๆ คือเก่านะ ก็คือหวานแหม
กุศลไปหาคุณแม่
เอาขึ้นไปอีก
อุดมคำนะครับ นางสาวอรพันธ์นะครับ อรพันธ์ อุดมคำ นี่ก็เป็นลูกเป็นหลาน เป็นผู้ใหญ่แม่ใหญ่นะครับ ผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว ก็ขอให้พี่น้องของเฮาได้มา
ลงถนนครับ ธรรมดามันเนี่ยนั่งร้านข้างหลังต้องยืดออกอีกกว่านี้
บริจาคในครั้งนี้นะครับ
อันนี้มันได้สั้นๆ ครับ เพราะยากๆ เลย แต่ก็เฮ็ดได้อยู่ครับ พื้นที่จ่อๆ ก็ลงได้ครับ
พี่น้องนะครับ
อย่ามาพี่อีก
มาแล้วนะครับ แขกผู้มีเกียรติ
อย่าผ่า อย่าผ่าก็ได้ อย่า